ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและก็ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะที่เข้ามารับชม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ ต้นอัญมณีแดงนะครับเพื่อนๆดูสิสวยงามมากเลย นี่เป็นต้นไม้ของจริงนะครับ ว่านอัญมณีแดง นี่ครับเขาเรียกว่าเป็น ราชินีของไม้ประดับเลยนะครับเพราะว่าเป็นที่นิยมนะครับเพราะว่านอกจากเป็นไม้มงคลแล้ว ก็ สีสันสวยงามนะครับเพื่อนๆ บางคนเขาก็เรียก อะโกลนีมา แต่เขาก็เรียกในนามของอัญมณีแดงนะครับ ก็ลักษณะต้นเขาก็เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กอายุหลายปีนะครับ สูงประมาณ ยี่สิบสองเซนติเมตรครับเพื่อนๆ ลักษณะใบครับใบเดี่ยว ค่อนข้างตั้งตรงปลายแหลมโคนใบตัดหรือคล้ายรูปหัวใจนะครับ ขอบใบเรียบใบหนาคล้ายแผ่นหนังเกลี้ยง แผ่นใบเป็นคลื่นหรือ จีบตื้นยาวประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ กว้างก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เซนติเมตร ก้านใบสีเขียวเข้มยาว ห้าถึงแปด เซนติเมตร กว้างก็ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตร ลิ้นใบยาว ศูนย์จุดหก เซนติเมตรนะครับ ที่นิยมซื้อหาไปปลูกหน้าบ้านนะครับโดยเฉพาะทางบ้านจัดสรรนี่จะชอบมากเลยครับเพราะสีสันเขาจะสวยงามครับเพื่อนๆดูสิ มีสีสันแต่ละใบบางทีไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมันแล้วแต่ว่าเขารับแสง เข้ามายังไงนะครับดูสิใบมันก็จะ สีแดงสีเขียวปนกันคือเหมือน สวยงามอะครับเพื่อนๆนอกจากเป็นไม้มงคลแล้วก็ เป็นไม้ประดับ ที่สวยงามด้วยก็เลยเป็นที่นิยมนะครับราคาซื้อขายก็ สามสี่ร้อยนะครับถ้ากระถางดีๆครับถ้ากระถางดีๆแล้วก็ปลูกได้สวย ก็ราคาหลักร้อยครับสามถึงสี่ร้อยห้าร้อยก็มีคนซื้อนะครับถ้าสวยๆครับ นี่ครับ แล้วเขาก็ฟอกอากาศได้ดีด้วยนะครับ บางคนก็เอาไปตั้งไว้ในออฟฟิศนะครับแต่เวลาเราตั้งไว้ในออฟฟิศหรือว่าใน ห้องแอร์เราก็ต้องคอยเอามา เอามาออกมาตากอากาศด้วยนะครับแบบเอามารับแสงด้วยครับเพื่อนๆสีสันเขาจะได้สวยงามและก็เป็นไม้มงคล ที่เป็นทางเมตตามหานิยมเป็นที่เป็น เรียกทรัพย์อะไรพวกนี้แหละครับ สวยงามจริงๆเพื่อนเพื่อนๆครับ สำหรับ ถิ่นกำเนิดเขานะครับเขา เป็นต้นไม้ ในเขตร้อนทั่วๆไปนะครับ หรือบริเวณ เส้นศูนย์สูตรของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่อินเดียลงไปจนถึงมาเลเซียนะครับหมู่เกาะในอินโดนีเซียประเทศฟิลิปปินส์อย่างนี้ก็มีนะครับ ลาวเวียดนามและ จีนตอนใต้นะครับ การปลูกการเลี้ยงก็ง่ายนะครับเพื่อนๆก็ใช้ดินร่วนระบายน้ำดี ต้องการน้ำปริมาณมากแสงแดดร่ำไรครับเขาเขาเป็นค่อนข้างชอบน้ำนะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้ มงคลที่ชอบน้ำนะ ถ้าเขาขาดน้ำเขาก็จะใบไม่สวย เขาจะชอบแสงแดดรำไรนะครับไม่ใช่ถึงกับแดดเปรี้ยงนะครับ การขยายพันธุ์นะเพื่อนๆ บางคนเขาเพาะเมล็ดเอา เพาะเมล็ดก็ได้ตอนกิ่ง ปักชำลำต้นหรือแยกหน่อการใช้ประโยชน์นะครับ ต่อมาก็เป็นการใช้ประโยชน์ปลูกเป็นไม้กระถางวางประดับในอาคารเป็นไม้มงคลนะฮะ เพื่อนๆก็หามาปลูกได้นะครับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม